สวัสดีค่ะ สิริเล่าข่าวนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะไม่ได้มาเล่าข่าว Forex ทรี ดี นะคะ เอ่อ จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับคุณเจนนี่นะคะ นักร้องลูกทุ่งจากแดนใต้นะคะ สโลแกนได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ จริงๆ เอ่อ ก็ไม่อยากจะเล่านะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าสิริแล้วก็ทางครอบครัวเนี่ยติดตามช่องอมรินทร์นะคะ มายาวนานหลายปีนะคะ แล้วก็ เอ่อ ยกให้ช่องอมรินทร์น่ะ เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จัดอมรินทร์เนี่ยเป็นมวยคู่เอกนะคะ เป็นช่องที่สามารถขึ้นชกกับไทยรัฐทีวีได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหลังจากที่เกิดสถานการณ์ เอ่อ พี่พุทธ พี่พุทธอภิวรรณนะคะ เพื่อนๆ สิริจะเผลอเรียกว่าพี่พุทธอมรินทร์นะคะ เพราะว่าปกติก็จะเรียกแกว่าพี่พุทธอมรินทร์เนาะ ก็คือแกได้ลาออกไปนะคะ ซึ่งเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยไม่แน่ใจนะคะว่าลาออกจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีความกดดันอะไรนะคะในการทำงานนะคะ เพราะว่าอมรินทร์ที่โด่งดังขึ้นมาได้ทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่ามีคนที่ชื่อว่าพุทธอภิวรรณนะคะ ทีเนี้ยพอเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย หลังจากที่พี่พุทธแกเก็บตัวซุ่มเงียบอยู่ สามสี่ เดือนนะคะ ก็มีข่าวนะคะว่าจะย้ายไปช่องแปดนะคะ ซึ่งช่องแปดเนี่ยสิริก็ติดตามผลงานแต่ว่าจะเป็นเน้นที่เรื่องของละครนะคะเพื่อนๆ ทีนี้พอพี่พุทธจะไปปรากฏตัวที่นู่นเนี่ยสิริก็เป็นห่วงนะคะว่าช่องอมรินทร์เนี่ย เอ่อ อาจจะมีผู้สื่อข่าวนะคะ ลาออกแล้วก็ติดตามมาอยู่ช่องแปดด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่ายังไง เหมือนกับ เอ่อ สมัยที่เขามีช่อง ไอ ที วี น่ะ ก็จะมีผู้ประกาศข่าวที่บางคนเนี่ยลาออกจากช่องเดิมแล้วก็มารวมตัวที่ ไอ ที วี แต่ว่า ไอ ที วี อยู่ได้ไม่นานก็ล่มสลายนะคะ เอากลับมาที่เรื่องของเจนนี่นะคะ คลิปเนี้ยหลังจากที่เจนนี่ได้ไปอ่านข่าวนะคะ ซึ่งเป็นข่าวช่วงที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆ ก็คือได้ไปอ่านกับคุณ เอ่อ คุณฝ้ายนะคะ แล้วก็คุณนพจรสนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยจะนั่งคู่กันสองคน ก็จะเล่าข่าวได้ค่อนข้างอร็ดอร่อยนะคะ เพื่อนๆ สิริก็ฟังแล้วถึงจะไม่มีพี่พุทธเนี่ย แต่ว่าก็พอ พอฟังได้นะคะ เพราะว่าคุณฝ้ายเนี่ยเขาจะรับมือกับพี่พุทธได้ค่อนข้างดีนะคะ เอ่อ ถ้าเทียบกับคุณจิตดีเนี่ย คุณจิตดีจะ ไม่ค่อยได้อ่านนะคะ แต่ว่าพอมาถึงยุคคุณฝ้ายเนี่ยจะได้แสดงฝีไม้ลายมือเยอะขึ้น ทีนี้พอคุณเจนนี่มาน่ะ ตอนแรกก็ว่าจะให้โอกาสนะคะ เหมือนกับที่คุณมิ้วนะคะ คุณมิ้วช่องไทยรัฐเคยเจอสถานการณ์ก็คือว่าเธอน่ะเป็นเป็นดารามาก่อนเนาะ เคยเล่นหนังมาก่อน แล้วทีนี้เธอก็เปลี่ยนสายนะคะ มาเรียน แล้วก็มาเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะ คุณมิวก็บอกว่าเธอก็ได้รับแรงกดดันนะคะ ก็คือผู้คนเนี่ยจะไม่ยอมรับ เพราะว่ายังติดภาพความเป็นศิลปินดารานะคะเพื่อนๆ สิริก็มาเทียบเคียงกับเอ่อคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ว่าเออ นางก็คงจะคิดแบบเดียวกันว่าเพิ่งมาอ่านข่าววันแรกหรือว่าสัปดาห์แรกนะคะ คนก็อาจจะยังไม่ยอมรับนะคะ ทีเนี้ยมันมีเรื่องที่สิริไปฟังข่าวนะคะ แล้วสิริรู้สึกว่าสิริต้องมาบ่นแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ ก็คือการที่นางใช้คำพูดเนี่ย ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มีเซนส์ของนักข่าวค่ะเพื่อนๆ คำบางคำที่ไม่สุภาพเนี่ย ถึงแม้ว่าข่าวสมัยนี้เขาจะไปดึงมาจากเอ่อ Facebook ไปดึงมาจาก TikTok หรือว่าไปดึงมาจากโลกโซเชียลใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็เอามาอ่านเนี่ย สำหรับสิรินะที่เป็นชาวบ้านนะไม่ได้เรียนจบทางด้านสายข่าวนะ การที่เราเอาเอ่อข้อความมาอ่านทั้งหมดทั้งดุ้นน่ะ บางทีคำบางคำน่ะมันก็ไม่สมควรนะคะ ที่จะอ่านตามตัวอักษรเป๊ะๆนะคะ ก็คือสิริจะเอาคลิปนะคะของช่องข่าวต่างๆนะคะ มาให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าข่าวข่าวเดียวเนี่ยเขาอ่านข่าวแตกต่างกันยังไงนะคะ สิริจะเอามาทั้งหมดประมาณ ห้า ช่องนะคะ จะมีข่าวช่องวัน ข่าวช่องเจ็ด ข่าวช่องแปด ข่าว พี พี ที วี แล้วก็สุดท้ายจะเป็นช่องอมรินทร์นะคะ ที่คุณเจนนี่นะคะได้มาอ่านข่าวนะคะอ่ะเพื่อนๆ ข่าวนี้นะคะจะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับคนไข้ติดเตียง สำนักข่าวแต่ละสำนักนะคะ เขาก็ได้เนื้อหาข่าวมาเหมือนกับที่คุณเจนนี่เล่านะคะ ก็คือเอ่อเป็นเป็นภาพที่เขาแคปมานั่นแหละค่ะ จาก Facebook หรือว่าโลกออนไลน์ที่เจ้าของต้นทางเขาโพสต์เอาไว้นะคะะเพื่อนๆมาฟังแต่ละช่องนะคะว่าเขาอ่านข่าวช่วงนี้กันยังไงบ้างนะคะ เสร็จแล้วสิริจะหยุดเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมาฟังอตอนที่คุณเจนนี่เล่านะคะ ว่าสุดท้ายคุณเจนนี่น่ะเขาเล่าข่าวในเรื่องเดียวกันเนี่ยว่ายังไงบ้างนะคะ
สภาพชีวิตความเป็นอยู่ก็คือลับหลังโดนทำร้ายร่างกาย มีการเอาข้าวบูดมาให้กินทุกวันเลย วันไหนผู้ป่วยอุจจาระราดก็โดนดุด่าซ้ำเข้าไปอีก
ทุกวัน พออุจจาระก็ด่าก็ว่ามีแต่คนเห็น
ครับลูกสาวเนี่ยก็ออกมาแฉบอกว่าโอ้โหแม่เนี่ยก็ไปตบตีเขาซะเยอะเกินไปฮะบางทีคนเป็นคนป่วยเนี่ยอึราดไงเนี่ยแม่ก็จะด่าจะว่านะฮะจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยพากันเอื้อมละอาหมดแล้ว
ตบหัว และนี่ครับมีภาพมายืนยันด้วย ข้าวบูด
อ๋อ
พอข้าวบูดเสร็จผู้ป่วยเขาก็อุจจาระเรี่ยราดท้องเสียอย่างเงี้ยฮะ แต่พออุจจาระเรี่ยราดเสร็จก็ไปตีเขาโมโหเขา ซึ่งเรียกได้ว่าไม่สมเหตุสมผลกับเงินที่ญาติเขาเอามาให้
อันนี้จะเป็นสำนักข่าวนะคะ เพื่อนๆที่ผู้ประกาศข่าวเขารายงานโดยการที่ เขาอ่านข้อความ แต่ว่าเขาจะมีการแปลงสารนะคะ ก็คือทำให้คำน่ะ มันสุภาพเรียบร้อยขึ้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าตีกระบาลอย่างเงี้ย เขาก็จะแปลงเป็นการทำร้ายร่างกายนะคะ หรือว่าการขับถ่ายเนี่ย เขาก็จะไม่พูดเป็นภาษาชาวบ้านตรงๆนะคะ เขาก็จะทำให้มันสุภาพขึ้นให้มันซอฟต์ขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาฟังสิ่งที่คุณ เจนนี่นะคะ ได้ทำหน้าที่ผู้ประกาศข่าวนะคะ ก็คือ นางจะเล่าทุกอย่างตามตัวอักษรเป๊ะๆเลยค่ะเพื่อนๆ อะลองฟังดูนะคะ
ได้เงินจากทางญาติเดือนละ แปดพัน บาท แต่ลับหลังเนี่ยแม่เนี่ยตบตีเขาตบกระบาลบ้างเอาข้าวบูดให้กินบ้างแล้วล่าสุดนะคะพอขี้แตกเนี่ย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 ก็ด่าว่าเอ๊ะมีคนเห็นจนเอือม
นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคง ได้ยินนะคะว่านางเนี่ยใช้คำที่แบบว่าไม่มีการเหมือนกับว่าคัดกรองผ่านมันสมองนะคะเพื่อนๆ เหมือนกับว่า ให้เด็กประถมนะคะมาอ่านอะไรก็อ่านตามนั้นนะคะ อ่านตรงๆ อ่านตรงๆนะคะ ไม่ได้คำนึงถึงจิตใจ คนที่ฟังข่าวนะคะว่าเขาจะรู้สึก ยังไงบ้างนะคะ ในขณะที่ สิริมีตัวเทียบก็คือนักข่าวช่องอื่นนะคะ ที่เพื่อนๆได้ฟังมาน่ะ จะสังเกตนะคะว่าเขาน่ะมีการใช้คำ สุภาพขึ้นนะคะ หรืออย่างรู้สึกจะเป็นคุณต่วยเนาะ คุณต่วยก็จะใช้คำว่าอึราด มันก็ยังดูแบบคล้ายๆคำที่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่คิดมากนะคะ ก็คงจะปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึก สะดุดหูหรือว่า สะเทือนใจอะไรนะคะ แต่ว่า เนื่องจาก แฟนข่าวอมรินทร์เนี่ย เขามีพี่พุทธนะคะเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าบางครั้งพี่พุทธก็จะพูดแรงๆเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เนื่องจากว่าเราเห็นว่าแกเป็นพี่ใหญ่เนาะเราก็เลยไม่ค่อย อือไม่ค่อยหืออะไรมากนะคะ ทีนี้พอเอานักร้องนะคะ ซึ่งนักร้องคนนี้เขาจะมีจุดด่างพร้อยในอดีตนะคะ ก็คือกรณีที่เขาเนี่ยมีปัญหากับ น้องเกล้าเกริกพลนะคะเพื่อนๆ เรื่องไอ้ เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอนะคะเพื่อนๆ จนจะต้อง เอ่อไปขึ้นศาลไปทำการไกล่เกลี่ยนะคะ จนกระทั่ง แยกย้ายแล้วก็ปิดตำนานไปนะคะ เรื่องว่าน้องเกล้าเนี่ยจะได้เงิน เอ่อตามที่สมควรจะได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งจุดเนี้ยค่ะเพื่อนๆ มันจะทำให้คนดูบางส่วนนะคะ เขาจะแอนตี้คุณเจนนี่นะคะ แล้วก็ รู้สึกไม่ชอบแอนเอ่อคุณเจนนี่มาตั้งแต่ตอนนั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วช่องอมรินทร์เนี่ยนอกจากเอาเจนนี่มาอ่านข่าวแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีเอ่อคุณเชียร์ที่คำพรนะคะ คุณเชียร์เนี่ยสิริก็ดู เขาเล่นละครนะคะ ล่าสุดก็เล่นเรื่อง อะไรล่ะ กระสือลำซิ่งนะคะ ทางช่องแปดเนาะ ก็บอกแล้วว่าสิริเป็นแฟนช่องแปด คุณเชียร์เนี่ยประวัติที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใสสะอาดนะคะเพื่อนๆ ไม่ค่อยจะมีปัญหากับใครในวงการนะคะ มาอ่านข่าวเนี่ยมันก็จะพอที่จะเออให้โอกาสกันได้บ้างนะคะ แล้วก็อีกคนก็คือพี่วิลลี่แม็กอินทอชนะคะ พี่วิลลี่เนี่ยก็ มีความคงเส้นคงวานะคะใน วงการบันเทิงนะคะ ล่าสุดสิริก็ดูเขาเล่นเรื่องศีรษะมารนะคะ เล่นเป็นคุณอาของ ปีนะคะ ปีปิลินปิลันธานะคะ ที่แสดงโดยคุณหยาดทิพย์นะคะ อันเนี้ยพี่เบลลี่เนี่ยก็จะมีข้อดีเรื่องของการรักลูกรักเมียนะคะ ไม่มีประวัติเสียนะคะ ในเรื่องของผู้หญิงนะคะ แล้วก็เป็นคนรักพี่รักน้องนะคะ อันเนี้ยก็ยังพอเออ เออสำหรับสิรินะ ก็ยังพอที่จะให้โอกาสแล้วก็เปิดใจได้นะคะเพื่อนๆ ทีเนี้ยพอมาถึงคุณเจนนี่เนี่ย ซึ่งมีประวัติเรื่องคดีความกับคุณเกล้าเนี่ย เออคุณก้าวเกริกพลนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีอะไรที่มันอยู่ในใจนะคะเพื่อนๆว่าเอออมรินทร์น่ะเคยเล่าข่าวของคนคนนี้มาก่อน นะคะ แล้วเป็นปัญหาความขัดแย้งกันด้วยนะคะ ทีนี้เอาคนที่ เคยมีข่าวในอดีตเนี่ยมาเป็นผู้ประกาศข่าวนะคะเพื่อนๆ ไอ้ความรู้สึกปั่นป่วน ในท้องหรือว่าความปั่นป่วนในหัวเนี่ยมัน มันยากที่จะหลีกเลี่ยงนะคะเพื่อนๆ แล้วเจนนี่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปตาม Facebook นะคะ เอ่อ พวกที่ขายสินค้าอย่างเช่น Facebook คุณแอนนานะคะ แอนนาเพื่อนแตงโมนะคะ คุณเจนนี่เนี่ยจะเอาสามีนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ย ไป เอ่อ ร่วมสนทนากับคุณแอนนานะคะ แล้วคุณแอนนาน่ะ แกเหมือนจะทำธุรกิจขายสินค้านะคะเพื่อนๆ มันก็เลย จะแตกต่างจากผู้ประกาศข่าวคนอื่นนะคะ ที่เขาจะมุ่งเน้นเรียนแล้วก็ให้ความสนใจที่จะเป็น คนงาน คนทำงานสายข่าวนะคะ เป็นกรรมกรข่าวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสิริก็คิดนะคะว่าอมรินทร์อาจจะ อยากจะ ดำเนินรอยตาม เอ่อ ช่องนะคะ ที่เขาให้โอกาสพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ได้แสดงความสามารถนะคะ พี่หนุ่มเองช่วงแรกๆนะคะ ก็รับแรงกดดันเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงฝีมือขึ้นมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ คุณเจนนี่นะคะ ซึ่งเกิดกระแสนะคะ คนต่อต้านนะคะ ที่จะไม่ดูช่องอมรินทร์กันนะคะ อันเนี้ย สิริก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีความรู้สึกต่อต้านนะคะ แล้วยิ่งมาฟังข่าวเนี้ยค่ะเพื่อนๆ คือ นางอ่านแบบว่านางไม่ใช้หัวสมองนะคะ เพื่อนๆว่าเออคำเนี้ย มันไม่ควรอ่านนะ มันควรที่จะใช้คำอื่นนะ หรือว่า ข้ามไปก็ได้ ใช้คำว่าท้องเสียไดอาเรีย หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือนางเพิ่งมาเพิ่งมาอ่านข่าวได้อาทิตย์แรกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยสิริก็เลยเอออยากจะบ่นนะคะเพื่อนๆ คลิปเนี้ยสิริก็ตั้งใจเลยนะคะ แล้วก็สมาทานเอาไว้เลยว่าสิริจะไปตามดูช่องแปดแทนช่องอมรินทร์นะคะ ตราบใดที่ช่องอมรินทร์นะคะ ยังเอาคุณเจนนี่มาอ่านข่าวแล้ว ยังไม่มีการปรับปรุงหรือว่า รับฟังเสียงสะท้อนจากผู้ชมนะคะ ก็จะขอลาขาดนะคะ ก็ คุณฝ้ายแล้วก็คุณนพจรดที่สิริเคยติดตามมานะคะ ก็ ก็ขอให้ร่วมงานกับคุณเจนนี่ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วพอพี่พุทธกลับมานะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาเดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ฟังมาจากพี่หนุ่มกรรชัยนะ จากเดิมที่สิริดูหนังช่องแปดนะคะ สิริก็จะมาดูข่าวช่องแปดด้วยนะคะ จริงๆช่องแปดเขาจะมี เอ่อ ให้โอกาสนักแสดงมาอ่านข่าวเหมือนกันนะคะ เอ่อ ชื่ออะไรนะ ที่เล่นหนัง เรื่อง เอ่อ ดูสิ สิริจำไม่ได้ ที่เล่นหนังเรื่องกระสือวาเลนไทน์นะคะ เพื่อนๆ กระสือวาเลนไทน์ เล่นเป็นพระเอกนะคะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเพื่อนๆไปดู ทางช่องแปดละกันเนาะ พี่พุทธสิริก็ต้องหาฉายาให้แกใหม่นอกจากพี่พุทธ พี่พุทธอมรินทร์ก็ต้องเปลี่ยนเป็น พี่พุทธช่องแปดนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มาบ่นเพื่อตัวเองเนาะ ใครมาฟังแล้ว ไม่ชอบใจก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี คุณเจนนี่นะคะ ก็ไปติดตามนะคะ เออ แล้วอีกอย่างนะคะ รู้สึกว่าพี่เต๋าทีวีพูลนะคะ พี่เต๋าทีวีพูล สิริพูดไม่ชัด แกจะรู้สึกยินดีนะคะ ที่คุณเจนนี่มาอ่านข่าวนะคะ เพราะว่าแกบอกว่า แกจะได้ไม่มีคู่แข่งนะคะ ก็คือ เหมือนแกจะพูดทำนองว่าเรตติ้งของอมรินทร์อาจจะได้ตกนะคะเพื่อนๆ อันเนี้ยสิริลืมไป อัดเสียงแกมาเนาะ เอาไม่เป็นไร คลิปเนี้ยบรรลุวัตถุประสงค์แล้วแหละ ก็คือจะมาบอกจุดอ่อนของคุณเจนนี่นะคะ ว่าให้รีบแก้ไขนะคะ ถ้าอยากจะมาอยู่อมรินทร์ เพราะว่าพี่พุทธเนี่ยแกไปอยู่ช่องแปดแล้วนะคะ คนเนี่ยเขาก็จะแห่กันไปที่ช่องแปดนะคะ อมรินทร์ก็ต้องหาคนที่มีมาตรฐานนะคะ อาจจะไม่ได้เท่าพี่พุทธนะคะ แต่ก็อย่าให้ดิ่ง ตกชั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมี การเปรียบเทียบนะคะ แล้ว ข่าวนะมันเป็นสงคราม ที่แบบว่าสงครามข่าวนะคะเพื่อนๆนะคะ ใครที่ สามารถที่จะเรียกคนดูได้นะคะ ก็ ก็คือพี่พุทธนั่นแหละค่ะ คนเขาก็จะเฮกันไปทางนั้นนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ มาบ่นมาระบายความในใจนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอหรือว่าให้กวีประชาชนแต่งกลอนนะคะ บางที มันจะไม่ได้ตาม ตรงตามที่ใจสิริต้องการนะคะ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปเกี่ยวกับ Forex ที ดี นะคะ ตอนนี้มีเนื้อหาเยอะแล้วแหละ เดี๋ยวสิริจะเอามาสรุปให้ฟังอีกทีนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ